คือมันก็เป็นวันปกติที่ผมก็เข้ามาเล่น Forsaken กับคนใน Discord ตามปกติ แต่อยู่ๆพี่ชายคนนี้ก็พิมพ์ขึ้นมาว่าเขาจะปรับ speed ตัวเองเป็น 30 ซึ่งเอาจริงเนี่ย เรื่องก่อนหน้านั้นเนี่ยที่ผมจะอัดคลิปอะคือพี่คนนี้เนี่ยเขาเล่นฆาตกรแล้วเขากดเต้นได้ แบบไม่ใช่ emote อะ ไม่ใช่ emote ของฆาตกรอะคือมันเป็นท่าเต้นแบบปกติเลยอะผมกับคนใน Discord ก็เลยสงสัยว่าไอ้นี่มันโปรหรือเปล่า งั้นเอาเป็นว่าไปชมคลิปกันเลยครับ
ภาพเป็นอย่างกาก
ใช้โปรยังเล่นกาก
อ่าใช้ของเกม ไอ้ทำพวกเกมแปลกด้านแบบพี่ ด้านฝ่าย
เออ ผมไม่ให้พิซซ่าหรอกผมไม่ให้พิซซ่า
อย่างงูเลย ไอ้เนี่ย
ใครบอกผมโยนเกมเรื่องของเขา มันจะมีคนมาเม้นในคลิปไหมว่าผมโยนเกมอะ
พี่ไม่เคยโยนเกมผมเคยเห็นแต่พี่โยนเกม
ครับพี่ ไอ้คนเทสโกงมา teleport ได้
teleport ได้เหรอพี่
อ้าว teleport
ใช่พี่มัน มันจะบอกว่าไปว่ามาน่ะ
ไม่ตีผมอีกไม่ เลียดอีซ่าอีเลียดเลียดซ่า
ไม่พอแม้จะต้องสะทุน
ขอบคุณมากเว้ย
ไม่พอไม่จะตัวบอกสะทุนจริงอะ
ดิ
เฮ้ย เออว่ะทำไมรู้สึกมันวิ่งเร็วขึ้นแปลกๆ โอเคใช่มัน โอเคใช่ มันวิ่งเร็วขึ้นจริง มันวิ่งเร็วขึ้นจริง
speed 30จริงพี่ speed 30จริง
เออ มันวิ่งเร็วขึ้นจริง
สวย ไม่อย่างเร็วอ่ะ
นี่ครับดูหน้าคนโกงไว้นะครับ นี่เขาเรียนหล่อจริงๆนะครับ หน้าคนโกงเนี่ย โอ้พี่ครับพี่ครับขอลายเซ็นคนโกงหน่อยครับ
คือพี่ไม่หน่อยได้ป่ะเพราะว่าน่ะ เล่นเล่นเกมไม่พอแกตัวด้านด้าน
เฮ้ยไปเก็บเลยไปเก็บเลย
นะครับไปเลยครับให้มาไม่เข้าใจเลยครับว่าเราพิมพ์อะไร
เฮ้ยเฮ้ยเมื่อกี้แบบเมื่อกี้มันพุ่งไปเลยอะเมื่อกี้มันพุ่ง เฮ้ย เมื่อกี้มันพุ่งไปเลยอะ
ก็ปีแล้วน่ะ
Walk Speed Override เวอร์ชันเซเลสกี้
ไว้
โอเคตัดภาพไปที่ฉากที่สองเนี่ย คือตานี้เขาได้เป็นแล้วก็ผมก็ตายก็นะเอานะคนเล่นโปรอะยังไงก็มันชนะยากอยู่แล้ว เออมันทำไมมันรู้สึกมันเดินไวแปลกๆ มันเดินไวขึ้นจริงวะ ทำไมมันเดินไวขึ้นจริง
เขาปรับ speed ครับ ผมก็บอกอยู่ครับว่าปรับ speed
เออ
มันปรับ speed
มันดูวิ่งไวแปลกๆครูคิดมันไม่วิ่งไวเท่านี้นะ
ดูดิมึงจะได้หนึ่งกูได้ไหม เป็นหมาเลยอ่ะ
นั่นไงมึงอีโมดเลย
เปไม่อยาก อีเตอร์ถึงชาวบ้านอ่ะ ดีมากเลยจะได้เอาไม้ไปตีกดมาจริง
เฮ้ยพี่เอาเปล่าเดี๋ยวถ้าผมได้เป็นอ่ะเฮ้ยตาที่ผมเป็นอ่ะเดี๋ยวตาต่อไปผมได้เป็นว่ะ
แล้วไปต่อครับ
เดี๋ยวผมจะไล่มัน
เขาจะ
คนเดียวแล้วพอผมไล่มันเสร็จอะผมจะไม่ฆ่าใครเลยเว้ย
โอเคครับแล้วก็ใช่ผมก็จะไม่ช่วยไปเลยครับผมเล่นอีเดียนะ
เออ
โอ๊ย ใครออกดิหรือครับ
พี่ อีกคนหนึ่งอ่ะเขาออกไป
Maybe it's time to rage quit, eh?
เอาไปบ้างเนี่ย
พี่ขอทำพี่เจสันมาครับว่าอยู่เจสันมาดิ นี่อาจจะฆ่าได้ก็ได้นะ
เอาอีก เดี๋ยวมึงเจอเจสัน
โอ้ยพวกกลัวจะแบบไปโซตี
เดี๋ยวมึง เจอของจริง ระหว่างโปกับเจสันเวลร้อยใครจะชนะมาดูกัน
แต่พี่มันโต
ใช่ผมก็ได้เจสันเหมือนกันนะในไมโซ
มาดูกันระหว่างเจสันเวลร้อยปะทะโปเนี่ยใครมันจะชนะ
ใช่ผมขอเปลี่ยน skin ก่อน ดูนี่มันจะร้อนเปล่าผมใช้ skin เนี้ย skin ดิ
I love this game คนที่เขารักเกมนี้จริงอ่ะเขาไม่ใช้โปรกันเหรอจะบอกให้
เออ พี่ไว้ผมเคยเจอหนักคนหนึ่งมาด้วยไงพี่ไม่ตีราคาได้
คนที่เขารักเกมนี้อ่ะเขาไม่ใช้โปรทำให้เกมมันเสียหายหรอก มาถึงตาที่3ครับตานี้ผมได้เป็นผมก็เลยเรียกเจสันมาเพื่อจะเล็งมันคนเดียวโดยเฉพาะและผมจะไม่ได้ฆ่าคนอื่นด้วยไทยไหมอ่ะ
เออพี่ติดปากตัวเปล่าไอ้ขัว
เดี๋ยวมึงเจอของจริงน้อง
พยายามไล่มันให้ได้พยายามฆ่ามันให้ได้นะ
ผมจะกิน
ผมต้องหามันให้เจอ
ไม่ใช่ พี่ผม
มันใช้เจลกี้จะกินไพลิน
เอง พี่ผมเองพี่
อยู่ไหนอยู่ไหน
ผมไม่รู้ จะช่วยหาไปละ
ได้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันบิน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 
ถ่ายพี่ถ่ายไว้เลยถ่ายไว้ถ่ายไว้
ผมต้องรอจังหวะ
มันไม่โกงอ่ะพี่
เฮ้ยจะบอลผมตีมัน
นี่ครับมันว้าระหว่างด้านล่างกับด้านบนครับด้านล่างกับด้านบนครับ
ทำมันได้พี่
มันอยู่ด้านบนนะครับมันอยู่ด้านบนครับแล้วมันว้าลงมา หนีมันหนีมันหนี เดี๋ยวผมกดใส่หน้ามันนะ
เล่นเหลือ20แล้วพี่มันเล่นเหลือ20
ตาโดนหยิบอย่างนี้
มันวิ่งเร็วกันจังวะ
ไอ้โปไอ้พี่
ใช้โปรครับพี่ใช้โปรเล่นสปีดครับ พี่ครับผมไม่นานนะถ้าพี่เซ็ไม่ได้หรือน้อยอ่ะพี่กดดูที่เคสไป
เออนั่นแหละผมพยายามผมก็พยายามทำอะไรอยู่
ไม่เอาผม
ขอให้มันกินไก่ย่างขอให้มันกินไก่ทอดตอนเนี้ย
ผมช่วยเดี๋ยวผมดัน
ไอ้เหี้ยไม่วิ่งไวเกินมันวิ่งเร็วเองไอ้เหี้ยมันวิ่งไวเกินมันวิ่งไวเกิน ไอ้เหี้ยมันโกงแล้วมันไม่ใช่แล้วมันไม่ใช่แล้ว
เขียนคลิปไว้เลยอัดคลิปไว้อัดคลิปไว้
อัดคลิปอยู่อัดอยู่เหี้ยมัน ตบ ไอ้ โอ้ เอาเรียบร้อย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 
ไม่ตายเล่นเหลือ14
แน่จริงอย่าวิ่งดิแน่จริงอย่ากด ไอ้ walk speed override ดิ
เยอะอย่าเยอะไปเอาได้เยอะ
อีเดียนอะไรอย่าทำแบบนั้นนายอย่าช่วยคนผิดดินายอย่าช่วยคนโกงดิ
เยอะไปหิวครับ เยอะไปหิวครับ เยอะไปหิว
อีเดียนนายอย่าช่วยคนโกงดิ โอเคยังมีหน้า
ตัวน่ะเยอะไปหิวมันอ่ะ
เอาเลยพี่เอาเลย
เล่นโกงมีหน้ามัน toxic อีก
เดี๋ยวละ อีเดียใหญ่ยิวอีเดียใหญ่ยิวอีเดียใหญ่
พี่
อีเดียนนายอย่าช่วยคนผิดดินายกำลังเดินผิดทางแล้วหรือเปล่าตอนเนี้ย
ยิว
ไอ้อีเดียนอย่าอย่า เออ
เดี๋ยวละ
เอางี้ไหมพี่เดี๋ยวผมลงได้วันเอง
นั่นแหละครับสุดท้ายผมก็แพ้คือมันเสียดายจริงนะมันเลือดอยู่เหลือแค่ประมาณ10เองแต่สุดท้ายแล้วก็ย้ายเซิร์ฟออกมาครับ